อ่ะลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่ร้านกาแฟหอมดอย แวะ ดื่มกาแฟหลังจากไปบรรยายที่อำเภอเชียงดาวมาก่อนจะกลับลำปางผ่านถนนสายเลี่ยงเมืองเพื่อจะมุ่งสู่ลำปางก็มาเจอร้านกาแฟ หอมดอย วันนี้ ลุงแดงแวะมาเยี่ยมเยือนแล้วก็มาชิม ไข่ลวกกาแฟอร่อยมากๆและน้ำส้มโอ้สุดยอดจริงๆและยังได้ชมบริเวณสถานที่สวยงามมากๆมีโอกาสจะต้องขอมาปฏิบัติธรรมที่นี่ และที่สำคัญมาวันนี้ได้เจอน้องๆนักดนตรีที่มาซ้อมดนตรีกันที่นี่ลุงแดงก็ได้ร่วมร้องเพลงกับน้องๆ ชาวอาข่าเก่งมากๆเดี๋ยวไปฟังผลงานกันนะครับ
ชื่อเพลงนี่คือคนมีเจ้าของครับ
อ๋อก็ไปรักคนที่มีเจ้าของ
ใช่
เนาะทำนองนั้นเนี่ยนะอ๋อโอเคครับ
แล้วก็ผมขอฝากด้วยฮะ
อ่า
อ่าสามารถไปค้นหาได้นะครับผมชื่อเพลงว่าคนมีเจ้าของใน YouTube นะฮะตอนนี้ยอดวิว สามหมื่น กว่าแล้วนะครับผม
โอ้โห
ไปดันถึง หนึ่งแสนด้วยนะฮะ
นะครับ
ครับผม
ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นนะครับแต่เป็นภาษา
ภาษาอาข่าครับ
ภาษาอาข่าเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้ขอชื่นชมนะครับที่เป็นคนที่อนุรักษ์ภาษาท้องถิ่นของตัวเองไว้ หลังจากฟังบทเพลงที่หนึ่งไปตอนนี้เรามาฟังบทเพลงบทที่สองกันต่อนะครับ บทเพลงที่ชื่อว่าสุขใจครับ
เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามเธอ ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
พักสายตาเธอนะ
คนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน
ผ่านเรื่องราวผ่านงาน
ผ่านคนสับสนหลายความ บางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ
เข้าใจ
พูดคุย ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้จนชั่วชีวิตโหยหาความรักไม่เคยพอ อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่ เข้าใจถึงกัน พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่ เข้าใจถึงกัน
โอ้สุดยอดมากนะครับ
ครับ
น้องชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อมอนครับ
น้องอะไรครับ
ชื่อโอมครับผม
ชื่อโอมนะครับสองคนนี้เล่นดนตรีตามร้านดนตรีสดทั่วประเทศ ซึ่งลุงแดงในอนาคตก็จะไปบรรยายธรรมะตามร้านดนตรีสดทั่วประเทศ เพราะที่ใดทำให้กายและใจเป็นสุขที่นั่นคือที่ปฏิบัติธรรม และนี่ก็คือร้านกาแฟหอมดอย สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งใหม่ที่ลุงแดงอยากให้ทุกท่านมาแวะที่นี่ มาปฏิบัติธรรมที่ร้านกาแฟหอมดอย กายเป็นสุขเพราะมีอาหารอร่อยให้ทาน และใจเป็นสุขได้ชมบรรยากาศ ที่นี่มีพร้อมสรรพอยากให้ทุกท่านแวะมาชมกันนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ โอ้สุดยอดมากนะ